J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, on a colorful day. And
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูเมย์นะคะจะมา ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยกันนะคะ ซึ่งก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเองค่ะอ่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์นะคะ จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณครูเมย์นะคะ จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วเด็กๆค่อยอ่านตามครูเมย์นะคะ เด็กๆตั้งใจฟังด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอชิงฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ยอหญิงยอ ดอชะดาดอ ตอประตักตอ ถอฐานถอ ทอนางมนโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ รอลิงรอ วอแหวนวอ สอสาลาสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอจุลาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ อ่าเด็กๆค่ะคุณครูเมย์ก็ได้อ่านให้เด็กๆฟังแล้วหนึ่งรอบนะคะต่อมานะคะคุณครูเมย์นะคะจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูเมย์ทีละตัวเลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่านตามคุณครูเมย์แล้วก็ออกเสียงดังๆเลยนะคะให้คุณครูเมย์ได้ยินด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ กอไก่กอ อ่านหรือยังคะ อ่าเก่งมากค่ะต่อมานะคะขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ เด็กๆอ่านตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะอย่ามัวแต่เล่นนะ จอจานจอ เก่งมากค่ะฉอชิงฉอชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ค่ะชอเชอชอ ยอหญิงยอดอชดาดอ ตอปะตักตอ เก่งมากค่ะคุณครูเมย์ขอเสียงดังๆเลยนะคะ ถอฐานถอ ทอนางมนโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนนอ ดอเด็กดอ อ่าคุณครูเมย์ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะคะเด็กๆออกเสียงดังฟังชัดด้วยนะคะ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอเก่งมากค่ะ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ เก่งมากค่ะขอเสียงดังๆเลยนะคะ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอหมา มอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอเก่งมากค่ะ วอแหวนวอ สอสาราสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอจุรารอ ออ่างอ และฮอนกฮูกฮอ อาเด็กเก่งมากเลยค่ะ ออกเสียงดังฟังชัดนะคะ เด็กๆค่ะหลังจากที่อ่านตามคุณครูเมย์ไปแล้วนะคะต่อมานะคะเด็กๆมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเมย์เลยนะคะคุณครูเมย์ขอเสียงดังฟังชัดนะคะเด็กๆค่ะ มาค่ะเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งสองสาม กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอชิงฉอชอช้างชอ ซอโซซอ ชอเชอชอ เก่งมากค่ะแต่ว่า เด็กๆคุณครูเมย์ขอเสียงดังฟังชัดนะคะ ยอหญิงยอดอชะดาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอนางมนโททอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนอดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ คุณครูเมย์ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะเด็กๆช่วยอ่านด้วยนะคะ ทอทะ ทอทงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปาปอ ผอพึ่งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอลอลิงลอ ต่อมานะคะ วอแหวนวอ สอสาลาสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ รอจุราลอ ออ่างอ และตัวสุดท้ายค่ะคือฮอนกฮูกฮอนั่นเองนะคะ อ่าเด็กๆค่ะ ฝึกอ่านออกเสียงภาษาไทยนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะของเราก็ได้จบแล้วนะคะ อ่าเด็กๆค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยกันไปแล้วนะคะ
ต่อมานะ
เด็กๆค่ะหลังจากที่ฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยกันไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรานะคะมาดูวิธีการเขียนตัวพยัญชนะภาษาไทยขอขวดขอและคอควายคอกันค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆค่ะเมื่อกี้นะคะเด็กๆหลายคนอาจจะยังดูไม่ชัดนะคะ หรือว่าดูไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะภาษาไทย ขอขวดกับคอควายอีกรอบนึงนะคะ อ่าเด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้นะคะ อ่านออกเสียงตัวพยัญชนะภาษาไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการเขียนขอขวดขอ แล้วก็คอควายคอนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรานะคะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะเด็กๆค่ะที่มีชื่อว่าทักษะภาษาไทยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เรานะคะได้ทำกอไก่กอกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอไข่ขอใช่ไหมคะเด็กๆคะต่อมานะคะวันนี้คุณครูเมย์นะคะ จะพาทำแบบฝึกหัดนี่นะคะ ขอขวดขอแล้วก็คอควายคอนะคะเด็กๆค่ะอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆค่ะอ่านี่นะคะคุณครูเมย์ก็ได้ทำแบบฝึกหัดแบบออกมาเป็นแผ่นนะคะอ่านี่นะคะเดี๋ยวเราเปิดหน้าที่สามกันเลยนะคะ คือหน้าขอขวดขอนะคะ ที่มีรูปภาพขวดนะคะเด็กๆค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ สังเกตภาพนี้นะคะ ภาพตรงนี้คือเป็นรูปอะไรคะเด็กๆคะแล้วก็อ่านออกเสียงนะคะ ก็คือขอขวดขอนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูเมย์นะ ขอขวดขอ แล้วใช้นิ้วนะคะ รากพยัญชนะ แล้วก็ระบายสีตามจินตนาการนะคะอ่ะเด็กๆนำนิ้วขึ้นมานะคะเด็กๆค่ะจากนั้นนะคะเราเอานิ้วของเรานะคะ จิ้มที่ตรงหัวตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วนหัวกลมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขึ้นไปค่ะเราก็หยัก แบบนี้นะคะ อ่านี่นะคะคือขอขวดขอนะคะเด็กๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาระบายสีกันค่ะเด็กๆค่ะ เอาไปเอา สีชมพู อ่านี่นะคะเด็กค่อยๆระบายไปนะคะ อ่านี่นะคะได้สีชมพูแล้วเราก็ไม่ใส่ที่ปิดตรงนี้ก่อน อ่านี่นะคะคุณครูก็ได้น้ำสตรอเบอรี่แล้วนะคะอ่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาระบายหัวต่อมากันค่ะคุณครูไประบายเป็นน้ำแดงดีกว่า อ่านี่นะคะคุณครูก็ระบายเป็นน้ำแดง อ่านี่นะคะ อ่าระบายเสร็จแล้วนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาระบายตัวพยัญชนะกันนะคะเด็กๆค่ะอ่า เริ่มจากหัวกลมๆตรงนี้ก่อนเลย อ่าจากนั้นนะคะโค้ง อ่านี่ได้แล้วนะคะขอขวดขอ อ่านี่นะคะขอขวดขอของเรา เสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะนี่นะคะ อ่าต่อมานะคะเดี๋ยวเรานะคะมาระบายนี่นะคะเด็กๆค่ะมาทำแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะนั่นก็คือตัวอะไรคะเด็กๆค่ะ อ่าตัวนี้ง่ายมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะซึ่งตัวนี้นะคะก็คือตัวคอควายคอนั่นเองนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะคือคอคอควายคอนะคะเดี๋ยวเรานะคะใช้นิ้วของเรานะคะจิ้มไปที่หัวกลมๆตรงนี้นะคะ ม้วนหัวกลมนะคะลากลงมาแบบนี้นะคะ ขึ้นแล้วก็โค้งแล้วก็ลากลงมาแบบนี้ค่ะอ่านี่นะคะคือคอควายคอนะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีคอควายคอกันนะคะ อ่านี่เลยนะคะระบายสีได้ตามจินตนาการเลยนะคะเด็กๆคะเด็กสามารถเอาสีอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเอาสีแบบคุณครูเมย์ก็ได้นะคะ คือสีน้ำตาลนั่นเอง อ่านี่นะคะเราก็ค่อยๆระบายไปนะ นี่นะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะ การที่เราระบายสีบ่อยๆนะคะ จะมีผลดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยได้จับสี หรือว่าได้ออกแรงระบายสีนะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อของเรานะคะ กล้ามเนื้อมือของเราเนี่ยค่ะ แข็งแรงนะคะเด็กๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เด็กๆยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อมืออาจจะยังไม่แข็งแรงมากนะคะ หากเด็กๆนะคะได้ฝึกนะคะ จับสีระบายสีออกแรงนะคะ เด็กๆก็จะมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เด็กๆค่ะ นี่ค่ะคุณแม่ก็ระบายขาของเจ้าควายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาระบายตัวมันนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะคุณครูเมย์ก็ระบายเจ้าควายเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาระบายตัวพยัญชนะกันค่ะเด็กๆค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาระบายกันนะ อ่าค่อยๆระบายไปนะคะเด็กๆค่ะ อ่านี่นะคะ เราระบายตัวพยัญชนะเสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาระบายตัวนี้กันค่ะ วงกลมๆตรงนี้นะคะ คอ ควายคอนะคะ นี่นะคะ อ่านี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆค่ะ อ่าเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้ทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดกันสองหน้านะคะ ซึ่งจะเป็นหน้าขอขวดขอ แล้วก็คอควายคอนะคะเด็กๆค่ะอ่าเด็กๆเมื่อเด็กทำแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายรูปส่งการบ้านให้กับคุณครูเมย์นะคะเด็กๆค่ะ อ่าระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆค่ะพยายามอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะเด็กๆค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้ตัวพยัญชนะภาษาไทยเพิ่มนะคะ ก็คือขอขวดแล้วก็คอควายนะคะเด็กๆค่ะ อ่าได้รู้วิธีการเขียนด้วยนะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆค่ะเดี๋ยววันอื่นนะคะ คุณครูเมย์จะมาสอนตัวพยัญชนะใหม่เพิ่มนะคะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ